แลนด์มาร์คที่ใหม่ของมหาสารคามพุ่นละจ้ากระแดเว้าไทยไปแล้วหนึ่ง
<laughs>
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุคนจ้ามาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปาสิพาไปเลาะตลาดวังยาวมาร์เก็ตเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นเพิ่งเปิดใหม่อยู่มหาสารคามเนาะจ้าอยู่แยกแถวโรงแรมยั่วเพชรน่ะพี่น้องแต่ว่าหลายคนก็อาจสิไปแล้วเนาะจ้าแต่ว่ามื้อนี้สาวปาก็เพิ่งไปเทื่อแรกคือกันจ้าพี่น้องจ้าเราจะพลาดได้ไง อันนี้สาวปาไปตั้งแต่เมื่อวานนี่เด้จ้า <laughs> พอดีว่ามีโอกาสได้เข้าไปส่งน้องอยู่หอเนาะจ้าก็เลยพากันแวะเลาะตลาดก่อนจ้า อันนี้สิเป็นคลิปที่อีญาบ่ฮู้เลย เพราะว่าบอกอีญาว่าสิไปส่งน้องซื่อๆจ้าบ่ได้บอกว่าสิพาหลานเรา <laughs> มาย่างเลาะตลาดจ้า อันนี้ลอยมาเด้อจ้าเพราะว่ามื้อนี้มันก็แอบลมหนาวแน่อยู่เนาะจ้าพี่น้องย่าก็ว่าบ่อยากให้เปียโนออกจากบ้านจังซี่แม่นจ้าแต่ว่านี่ก็บอกว่ามานำรถซื่อๆมาส่งน้องซื่อๆ ที่ไหนได้ลักเลาะตลาดจ้าพี่น้องจ้านี่ล่ะจ้ะเขามาที่แรกเนาะจ้ะสาวปลาจะพลาดได้ไง ผลไม้ดองจ้ะทั้งว่าตักทั้งว่าน้ำลายไหลปกปกอยู่พี่น้อง อันมาพาคลิปนำก็อยากกินอีกละจ้ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นบุฟเฟ่ผลไม้ด้วยจ้ะกล่องละสามสิบห้าบาทเนาะจ้ะสามอันร้อยสามกระปุกร้อยอ่ะพี่น้องสาวปลาก็แบบตั้งใจตักบักอย่างคักย่านตั้งแต่บ่คุ้มจ้ะพี่น้องเอ้าเอาลงไปค่อยๆยัดค่อยๆยัดว่าซั่นว่าใจเย็นๆเพิ่นว่าหมุนซ้ายหมุนขวาอยู่พี่น้องหมุนแล้วหมุนอีกแฮงตักแฮงเหี่ยพี่น้องอันนี้ของโปรดเด้จ้ะองุ่นดองใส่ไปสองกระปุกละพี่น้องแต่องุ่นดองนี่จ้ะแล้วก็สิเป็นบักม่วงดองเนาะจ้ะส่วนตัวสาวปลาเนาะจ้ะถ้าตักสาวปลาสิตักมักผลไม้ที่น้อยๆลงก่อนละจังเอาใหญ่ๆนำหลังจ้ะพี่น้องมันจังได้หลายกดว่าได้นี่ความคิดความคิดคิดว่าเองแต่ว่าทฤษฎีหรือวิธีการที่ถูกต้องเป็นจังใดก็บ่ฮู้จ้ะผู้ใดฮู้ก็แนะนำสาวปลามาแหน่จ้ะเทื่อหน้าจังสิได้ไปเฮ็ดเอาเอาแบบคุ้มๆเลยนะแม่จ้า <laughs> เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็สิบอกว่าซ้ำนี่ก็ยังบ่คุ้มอยู่ติสาวปลาจะเบิ่งตักเอาตักเอาของเขาปานนี้ <laughs> สิว่าได้เนาะพี่น้องก็นี่แหละจ้ากระปุกที่สองต่อมาจ้าก็แบบจุกๆกระปุกที่สามอันนี้น้องอยากกินอันบักบักยุ่มติจ้ะเออบักยุ่มสาวปลาก็เลยตักที่แรกคิดว่าบักเอ้าบักยุ่มอีหยังมันก็มีสองถาดนะเพิ่นก็เลยตักเอาไปลองสองถาดบัดที่ไหนได้มีทั้งมะยมสดมักยุ่มดองจ้ะพี่น้องแล้วก็สิเอาบักซีดาแซ่บ๊วยเด้อจ้ะแล้วก็สิเป็นบักขามดองจ้ะค่อยๆวางไปแต่ว่าถาดนี้บ่ค่อยคุ้มปานใดจ้ะกระปุกแหมกระปุกพี่น้องกระปุกนี่บ่ค่อยคุ้มปานใดแบบมันมีตั้งแต่ชิ้นใหญ่ๆน่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันได้น้อยอ่ะพี่น้องนี่จากกระปุกสุดท้ายสาวปากจัดไปสามปุกร้อยจ้ะสมปากแห้งจ้ะพี่น้องจ้ะเสร็จเรียบร้อยเฮาก็ทาคิดค่าเสียหายแล้วจ้ะพี่น้องนี่เพิ่นก็กำลังแพ็คทั้งว่าเอาแจวให้บักหลายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ สามกระปุกจุกๆจ้ะแล้วก็เดินร้านต่อไปพี่น้อง ถือว่าตลาดใหญ่แห้งเด้อจ้ะพี่น้องก็สิมีเกาลงเกาลัดเป็นแบบ feel ยางงานงิ้ว เอาแล้วเว้ย <laughs> ว่าบ่ท่องมาแล้วหนึ่ง feel ยางงานงิ้วล่ะพี่น้องของกินแบบหลากหลายคักจ้ะย่างมาพ้อซูชิพี่น้อง เห็นของแถมเป็นบ่ได้ปกติเพิ่นน่าสิขายสิบบาทหรือเปล่า แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อจัดมื้อสุดท้ายวันที่ยี่สิบสี่อะแหมพี่น้อง เพิ่นก็เลยลดขายห้าบาท ชิ้นละห้าบาทเบิ่งชิ้นบักห้าวหัวเลยจ้ะพี่น้องชิ้นบักแบบใหญ่ๆเลยจ้ะนี่ เบิ่งสาวปากอะจัดไปสิบชิ้นสิบตอนแถมสองเด้อพี่น้องแม่ค้าก็เว้าถือข้อแม่ค้าบอกว่ามื้อสุดท้ายแล้วอ่ะแถมอีกว่าซั่นว่าน้องก็เลยบอกว่าอยากได้ไปกินอยู่หอพร้อมก็เอาอีกสิบชิ้นจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็แถมให้อีกเด้อจ้ะ <laughs> แม่ค้าใจดีแฮงจ้ะมีลูกค้าคนหนึ่งที่มาซื้ออยู่ข้างๆสาวปาน่ะพ่อค้าเพิ่นบอกว่า อันนี้ผมแถมนะครับโอ้ลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรว่าซั่นว่าพี่น้องสงสัยเพิ่นยันพ่อค้าขาดทุนจ้ะพี่น้องจ้ะสาวปากระเทิงยันซื้อเทิงซิมไปนำละจ้ะพี่น้องจ๋าซิมค่าร้านจ้ะ <laughs> พ่อค้าบอกว่าเอาโชยุไหมนะ <laughs> เทิงหัวเทิงยิ้มเลยใจดีคักจ้ะผู้ใดไปเห็นเราก็อุดหนุนนะจ้ะเพราะว่าเราบอกว่ามื้ออื่นนี่เราสิไปเชียงคานเราว่าจังซี่แหมจ้ะเราสิไปงานอยู่เชียงคานไปเจอกันอยู่เชียงคานว่าซั่นว่าสาวปาก็เลยบอกแม่ค้าบอกว่าซั่นก็ไปพ้อกันอยู่เชียงคานเด้อจ้ะเรานัดเจอกันที่เชียงคานว่าซั่น <laughs> ย่างไปย่างมากับพ้อบักกะละแม่ละจ้ะมีหรือจะไม่เอาจ้าสามแถมหนึ่งถ้าพ้อของแถมก็เป็นบ่ได้ละจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งเต็มไม้เต็มมืออุ้ยสาวปาสิถ่ายแบบบรรยากาศให้เบิ่งจ้ะพี่น้องนี่ มีโต๊ะให้นั่งแบบนั่งชิลนั่งกินอาหารแบบชิลๆจิบเบียร์เบาๆได้จ้ะพี่น้องจ้านี่ย่างไปก็ซี้หน้าซี้หลังแฟนบอกว่าพอเซาก็เซาเด้อเงินในกระเป๋านั้นบ่มีละเด้อว่าซั่นว่าสาวปาก็เป็นบ้าซื้ออีหลีเด้อพี่น้อง เห็นหยังก็เป็นอยากๆแนวหิวข้าวน่ะแหม <laughs> เห็นหยังก็ตำใส่ตำใส่ละจ้ะพี่น้องมาเจอร้านยำยี่สิบถ้วยละยี่สิบบาทนี่จ้ะพี่น้องจ้าน้ำยำเพิ่นก็เลิศอยู่เด้จ้ะพี่น้องสาวปาเอาถ้วยหนึ่งจ้ะไปซิมเบิ่งอื้อน้ำยำเพิ่นก็แซ่บอีหลีจ้ะยี่สิบบาทหาที่ไหนได้ แต่ว่าก็เพิ่นก็ลดปริมาณลงนั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้าก็ตามราคาเนาะจ้ะเพิ่นสิมีสองน้ำยำสิมีน้ำยำปลาร้ากับน้ำยำซีฟู้ดสาวปาก็เลยจัดไปน้ำยำซีฟู้ดถ้ามันแซ่บมื้อหน้าก็สิมาจัดอีกจังซี่แหมจ้ะ <laughs> นี่ล่ะจ้ะแม่ค้าเพิ่นก็ตักน้ำยำใส่ให้เรียบร้อย ไปแล้วหนึ่งถ้วยจ้ะเดินต่อย่างไปย่างมาเห็นบักของดีจ้าบอกอาบอกว่าน้องเมย์ไทยเนี่ยป้าแน่ว่าสันว่าสาวปาว่าน้องกับโฟกัสใส่พุ่นแล้วแซนป้ายพุ่นจ้าที่แรกน้องบ่เห็นอันข้างล่าง <laughs> บัดหานี่สาวปาซูมไปจังหูจังเห็นจ้ะพี่น้องหัวอยู่อักอักบัดนี้น้องจ้าย่างไปย่างมาก็เมื่อยเท่านั้นแล้วพี่น้องจ้าเอาได้น้ำบักลำไยป๊า ดแก้วใหญ่คักใหญ่แน่เบิ่งติล่ะแก้วอุบาทอุพโลพี่น้องสามสิบบาทได้นี่จ้ะพอเตะแม่ค้าก่อนซื้อบุญตัวนี้ภาวนาใหญ่แม่ค้าร้านมันน้ำบักลำไยมาเห็นเด้อจ้ะพี่น้องเว้าเล่นเว้าเล่นเมื่อกี้พอได้เครื่องของกินครบแล้วเฮาก็หาที่นั่งจ้ามื้อนี้ก็สิมีนักร้องหล่อๆแน่สาวเปียโนได้ยินเสียงเพลงเท่านั้นล่ะเบิ่งพี่น้องลูกผู้ค้าลูกผู้ค้าลูกสาวปานี่ล่ะจ้าอนาคตหมอจ้าหมอลำซิ่งหนาหานยาวอย่างเดียวเบิ่งติล่ะพี่น้อง เป็นโพดเป็นคักเป็นแหน่ปุ้ยม่วนหลายจ้ะพี่น้องจ้าลูกสาวปาจักหน่อยแม่ก็สิได้ไปนำหาอยู่นำหน้าฮ้านพุ่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้ามานี่จ้ะคือแลนด์มาร์คที่สุดของที่สุดพอดีเข้ากับบรรยากาศพี่น้องจ้าวันคริสต์มาสนะแม่จ้าพี่น้องจ้าเปียโนก็แบบคือแบบตื่นเต้นอลังการจังซี่แม่จ้านั่งก็บ่เคยเห็นอีหยังจังซี่เนาะจ้าแม่ก็บ่ค่อยพาออกบ้านจังซี่เนาะพี่น้องเนาะแม่ก็เลยพาย่างหาลุงซันต้าจ้าร้องไห้ไปแล้วหนึ่งกลุ่มลูกอีสันบ่เคยเห็นซันตาคลอสน่าสงสารมาก แต่ว่าแนวนางม่วนนางดีใจนางบ่เคยเล่นดินทรายพี่น้องจ้าอุ้ยม่วนคักม่วนแน่แต่เล่นดินทรายเด็กน้อยกับดินทรายนี่คือที่สุดของที่สุดเนาะพี่น้องแต่ว่าแม่พาอยู่บ้านก็บ่มีดินให้เล่นจังซี่แม่จ้านางก็เลยเป็นแบบตื่นเต้นน่ะนะจ้ะ <laughs> ก่อนกลับสาวปาก็มาจัดก๋วยเตี๋ยวจ้าเย็นตาโฟถ้วยละสิบเก้าบาทเด้นี่จ้ะพี่น้องจ้าก็ถือว่าโอเคอยู่นะจ้ะสิบเก้าบาทหาหาไสได้เนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะก็สิบ่พอซื้อย้อนพ่อค้าลืมใส่ลูกชิ้นให้นี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้าสาวปาก็บ่ฮู้เด้ว่าพ่อค้าลืมใส่ลูกชิ้นให้ก็ซิมเบิ่งเนาะจ้ะรสชาติมันแซ่บดีสาวปาก็เลยกินแบบฮ้อนๆแบบมีแห้งคออากาศเย็นๆสดน้ำฮ้อนๆจังซี่แม่จ้ะพี่น้องกินไปกินมาพ่อค้าบอกว่าอันผมลืมใส่ลูกชิ้นให้ว่าซั่นว่าก็เลยได้ใส่ลูกชิ้นนำหลังสั่งบ่ให้ข่อยกินอิ่มก่อนเนาะจ้ะพ่อค้าก็เลย <laughs> กันนี่ล่ะจ้ะลูกสาวก็ไปถ่ายอยู่รถก็พอสาวปาก็กินไปนำย่างไปรถพร้อมจ้ะพี่น้องสดเอาสดเอาจ้ะพี่น้องตากล้องก็สู้ชีวิตคักจ้ะ